สวัสดีค่ะร่มแบรนด์ LUCKYFRIEN นะคะ มี 2 ขนาดให้เลือกค่ะ มี 52 นิ้วและ 60 นิ้วค่ะ กันแดดกันฝนได้อย่างดีค่ะ ที่กางอยู่ตอนนี้เป็น 52 นิ้วนะคะ ผ้าใบหนา 420D ค่ะ ทนแดดทนฝนได้อย่างดีค่ะ แล้วก็โครงร่มนะคะ จะมี 3 ชั้นค่ะ แข็งแรงทนทานได้ดีค่ะ กันสนิมได้ยาวๆเลยค่ะ ใช้งานได้ยาวๆค่ะ มีหลายสีให้เลือกนะคะ มี 6 สีนะคะ มีสีแดง น้ำเงิน ฟ้า แล้วก็เขียวขาว คัลเลอร์ฟลู ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ คุ้มค่าแน่นอน เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ขายของตามตลาดนัดค่ะ ต่อไปเราจะสาธิตการเก็บให้ดูนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ขั้นตอนค่ะ